ไปไหนเสียวะโอเค
เป็นการทดลอง Power Amp สี่ Channel
ว่า
ครับผม
ตัวนี้ตัว
ตอนนี้เป็น
รุ่น
ดี โฟร์ เอ็กซ์ ที ครับ ก่อนจะขายให้ลูกค้าเราต้อง
อ๋อ
test รถก่อนครับผม
ว้า
ไม่ขายไปสุ่มเป็ดสุ่มไก่ครับ
แอนนี่ผ่านการโหลดหนักมาแล้วใช่ไหมครับเป็นผ่าน dummy load มาแล้วตัวนี้คือมา
ครับผม ครับ
test ดูเสียงใช่ไหมครับ
ได้ครับผม
อ่า
ว่าเสียงเป็นยังไง
เสียงผิดเสียงเพี้ยนอ่า
ทำงานผิด ปกทำงานปกติไหม
อ่า
ทำงานเป็นยังไงบ้าง ก่อนถึงจะส่งของให้ลูกค้าได้ครับผม
ว้าสุดยอด แจ๋ว